สวัสดีครับทุกคนก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผม Red DeMon นั่นเอง ซึ่งสำหรับวันนี้นะผมก็อยู่กับเกม Build a Boat นะ ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาขี่กล่องของขวัญที่ผมสร้างขึ้นมานั่นเองนะทุกคนก็อยู่ในตัวนี้เลยนั่นเองเดี๋ยวผมเนี่ยจะโหลดมันออกมานะผมแล้วก็ขี่มันโชว์ท่านผู้ชมทุกคนเองนะครับผมก็ถ้าเกิดแล้วว่าถ้าผู้ชมทุกคนเนี่ยพร้อมแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะเข้าไปในคลิปกันเลยดีกว่านะทุกคนไปเข้าไปในคลิปกันเลยดีกว่า Let's go. ฮันแน่ อยากเติม Robux ใช่ไหมล่ะ ต้องนี่เลย FDz Shop FDz Shop ร้านรับบริการเติม Robux พร้อมทั้งยังรับบริการกด game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และกดเพชรใน All Star อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับโอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เข้าไปในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตโหลดตัวไฟล์ตัวนี้นะครับผมอ่าโหลดไปเลยเป็น gift นั่นเองหรือว่าพวกกล่องของขวัญนะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาขี่กล่องของขวัญที่ผมสร้างไว้ก็ถือว่าสร้างไว้ประมาณสองกล่องแล้วก็ตกแต่งเล็กน้อยนะทุกคนเดี๋ยวจะมาขี่ดูว่ามันจะเป็นยังไงเองก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีวันคริสต์มาสด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับโอเคมาทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ขออภัยด้วยที่ช่วงนี้ลงคลิปน้อยนะเนื่องจากว่าเรียนค่อนข้างหนักก็อันนี้ผมก็ได้สร้างไว้แล้วทุกคนนี่ประมาณนี้เลยส่วนพวกกล่องของขวัญที่มีคนถามว่ามันเปิดได้วันไหนมันเปิดได้วันที่สี่แล้วเนี่ยมันก็เขียนอยู่เนี่ยเนี่ย January เนี่ยเนี่ย January สี่เนี่ยเนี่ยก็คือประมาณวันที่สี่ของเดือนมกราแล้วทุกคนถึงจะเปิดกล่องพวกนี้ได้นะผมก็งงว่ามีคนถามมาเยอะมากทั้งที่มันก็เขียนอยู่นะว่ามันเปิดได้วันไหนโอเคมาทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาขี่เจ้ากล่องของขวัญที่ผมทำไว้นะทุกคนผมทำไว้ถึงขั้นทำไว้สองกล่องเลย <laughs> ก็เป็นกล่องของขวัญที่อาจจะไม่ได้สวยนะทุกคนโอเคซึ่งสิ่งแรกที่เราผมคิดว่าเราเนี่ยควรจะติดไปทุกคนมันจะต้องเป็นแน่นอนคือต้องเป็นเทอร์โบนะแบบ main หลักของผมเลยนั่นเองก็คือผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้เทอร์โบตัวนี้ได้เซียนมากๆเลยนั่นเองสำหรับเกม Build a Boat นะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไอ้นี่ก่อนนี่นี่ตั้งค่าตัว Z โอเคนี่ก็คือแบบจะเป็น main หลักของผมเลยก็คือการใช้เจ้าไอพ่นตัวนี้นะทุกคนโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราจะลองกดกันดูปึ๊บเออทุกคนสำหรับคลิปนี้นะเสียงคีย์บอร์ดอาจจะดังนะผมแล้วก็เสียงไมค์เนี่ยชัดแจ๋วเหมือนเดิมไหนมาดูกันนี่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  <laughs> ซึ่งบล็อกที่ผมใช้ทำตัวนี้มันจะเป็นบล็อกเลโก้ทุกคนสามารถหาสามารถหาได้จากไอ้กล่องของขวัญนะผมที่สามารถสุ่มได้เลยที่คลิปที่แล้วผมเสียไปประมาณสามแสนกว่าโกในเกมอ่ะเออโอ้โหกล่องขวัญเฮ้ยกล่องขวัญเปลี่ยนสีเฮ้ยตอนแรกเป็นสีแดงตอนนี้เป็นสีเหลืองละด่านนี้ชิวๆด่านนี้ชิวๆนี่นี่นี่อุ้ยโอ้โหเลยข้ามมาเลยอู้เนี่ยสามารถเอากล่องของขวัญมาถึงเส้นชัยได้อะเนาะนี่ โอเค ก็ถือว่าชิลอยู่ ชิลอยู่ เก็บก่อน เก็บกล่องก่อน ก็ ก็ง่ายนะ สำ- สำหรับถ้าเกิดว่าใช้เป็นไอพ่น คือผม ผมอาจจะเป็นเพราะผมถนัดการใช้ไอพ่นตัวนี้อยู่แล้วนะ มันเลยง่ายในความคิดผมนั่นเองนะ แต่เดี๋ยวเราต้องมารอดูอันอื่นอีกว่ามันจะง่ายสักแค่ไหนกันเชียวทุกคน แล้วผมแบบ คือแบบกล่องคริสต์มาสผมนี่แบบกล่องของขวัญผมนี่แบบเต็มแมปเลยไง นี่ผมยังวางไม่หมดเลยนะเนี่ย นี่ยังเหลือกล่องไอ้ตัวนี้ห้าพันกว่ากล่องเนี่ย ผมไม่รู้มันจะเป็นบล็อกอะไรนะ มีอยู่ห้าพันกว่ากล่องเลย เดี๋ยวผมต้องหาซื้อกล่องสีม่วงเพิ่มด้วยนะ ไหน ปึ๊บ นั่ง อ่าฮะ อืม อ่ะทุกคนเรา เราลองอันนี้ดู เราลองใส่ล้อดูดีไหม ใส่ล้อ ใส่ล้อ ล้อนี้แล้วกัน ล้อ ล้อนี้มันเข้ากับธีมคริสต์มาสดิ ล้อนี้ ปั๊บ ปั๊บ มันจะติดพื้นปะวะ ผมไม่มั่นใจว่ามันจะติดพื้นมานะ อ่าฮะ เอ๊ะ แต่ผมขี้เกียจตั้งค่าบล็อกอะ เดี๋ยวผมเอาเป็น เอาเป็น อันนี้ดีกว่า ผมขี้เกียจตั้งค่าบล็อกนะ ผมใช้เป็นตัวนี้ดีกว่า มา เราจะตั้งค่าบล็อกตัวนี้ดีกว่า นี่ไปข้างหน้านะ เป็นตัว Q แล้วกัน แล้วก็ถอยหลังเดี๋ยวผมจะเป็นตัว E นะทุกคน โอเค ด้านขวาเป็นตัว D ด้านซ้ายก็เป็นตัว A แล้วก็ถอยหลังเนี่ยก็จะเป็นตัว E มา พร้อมละ มาเราลองมานั่งแล้วลองไปกันดูดีกว่านะสำหรับรอบนี้ เฮ้ย กดผิด ไหน นี่ อูชนเรียบ ชนเรียบ ชนเรียบ ชนกองขวัญเรียบ <laughs> อูต้นไม้ พาต้นไม้ไปด้วย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนก็ถือว่าใช้ได้แล้วนี่ไง อืม กล่องของขวัญของเรา ก็อาจจะดูไม่สวยนะทุกคน แต่ก็ ก็คือทำมาเล่นๆเพื่อความบันเทิงเฉยๆทุกคน นี่ อืม อืม ก็บล็อกนี้ไม่ได้แข็งมากทุกคน ก็ถือว่าค่อนข้างบางนะ ถ้าเกิดว่าผ่านได้ก็ ก็เฟี้ยวอยู่นะทุกคน ไหน มา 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 นี่ นี่ เอ้ย ล้ม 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 นี่ไง นี่ไง กล่องของขวัญสุดเฟี้ยวของเรา อืม โอ้ ด่านนี้กำลังโหลดพอดี ชิลเลยทุกคน ชิลเลย เดี๋ยวมันตีใส่ โอเค ชิลเลย ถ้าด่านกำลังโหลดนี้เราจะชิลมาก เพราะเราจะผ่านได้ง่าย อู้ย กล่องขวัญอันนี้มันชนไว้นี่หว่า มันไม่ได้เพิ่งโหลดนี่หว่า กล่องขวัญมันชนไว้ โอเค สบายเลยทุกคน แบบมีกล่องขวัญชนไว้ให้ใช่ไหม แล้วเราก็แบบมาทีหลังเราก็แบบสบายบืออะไรเงี้ย โอเค ด่านนี้ โอเค อันนี้ต้องขับเอียงๆหน่อยทุกคน เพราะว่าทางตรงนั้นน่ะ มัน มันมีทางติดนะ อุ๊ย ชุบ นี่ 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 ชิวจัด นี่ อุ้ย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  โว้ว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 อุ้ยบล็อกพัง บล็อกพัง อุ้ยตาย โอ้โห พังหมดแล้ว เอาไปไปไปหมดแล้ว ไปหมดแล้วน่ะ มั่วหมดแล้วน่ะ โอ้โห โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองมาขี่เจ้ากล่องสีฟ้ากันดูบ้างดีกว่า ทุกคนผมยังไม่ได้ขี่กล่องสีฟ้าทุกคนดูเลย เดี๋ยวเรามาขี่กล่องสีฟ้าทุกคนดูกันบ้างดีกว่า กล่องสีฟ้านี่เดี๋ยว เดี๋ยวเติมอะไรเข้าไปดีอะ เออ กล่องสีฟ้าเติมอะไรดี ไม่เติมดีไหม ไม่เติมดีไหมกล่องสีฟ้า แล้วผมขอดูมีอะไรน่าเติมบ้างไหมนะ น่าเติมหรอ ไม่น่ามีแฮะ กิ้งเฉยๆก็ได้อะเราจะมาลองเอากล่องสีฟ้ากิ้งกันดู เนี่ย <laughs> แต่กล่องใหญ่จริงนะกล่องสีฟ้านะผมผมทำใหญ่มาก นี่ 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 <laughs> โคตรเฟี้ยวอ่ะ นี่ปึ๊บปึ๊บ นี่ไง โคตรเฟี้ยวทุกคนดูปึ๊บ แต่ว่าบล็อกเลโก้มันไม่แข็งนะทุกคนผมบอกไว้ก่อนนะสำหรับคนไหนที่ไม่รู้นะว่าบล็อกเลโก้มันแข็งหรือเปล่าบล็อกเลโก้ไม่แข็งนะชนแป๊บๆเดี๋ยวก็พังแล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าผมเนี่ยวางเยอะมากมันเลยทำให้พังยากนะแบบวางซ้อนกันเยอะ แบบยืดบล็อกเยอะมันก็เลยแบบพังยากหน่อย ถ้าเกิดว่าบล็อกมันนิดเดียวนี่แป๊บเดียวก็พังแล้ว ดิ เนี่ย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 ถ้าอย่างนี้คือชนเรื่อยๆเลยนะชนเรื่อยๆเลยนะ อย่างบางอ่ะดู นี่ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆชิวๆไปทุกคน ปึ๊บปึ๊บอือหืออือหืออือชนรัวๆชนรัวๆโอเคยังไงก็ได้แต่ห้ามให้เก้าอี้พังนะถ้าเก้าอี้พังนี่คือแบบไปต่อไม่ไหวเลยนะคือตอนนี้แบบหวังเก้าอี้พาเข้าเส้นชัยอย่างเดียว โอเคโอเคโอเครอดอยู่ นี่ไงนี่ไงก็ชิวอยู่นะก็ชิวอยู่นะ โอเค เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้บล็อกเส้นนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้วเห็นปะเส้นหายแล้วเส้นหายแล้วเส้นหายแล้วโอเคต่อไปด่านนี้ โอเคโอเคด่านนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากอันนี้ก็ตีใส่เราเรื่อยๆ เราก็หนีเรามีหน้าที่หนี ปึ๊บโดนไหมไม่โดนเอ้ยโดนนี่ว่า โดนเฉย เอ้ยของกำลังโหลดพอดีแล้วรอด อือหือด่านนี้นี่กำลังโล่งเชียวกำลังสบายเลยด่านกำลังโล่งเชียว โอเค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 ผมรอดอยู่นะผมรอดอยู่นะ นี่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  โอ้โหรอดรอดรอด โอ้โหรอดนะรอดนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้นี่ทุกคนกล่องสีฟ้าอยู่ด้านหน้าอีกกล่องหนึ่งเลยแต่ก็รอดนะทุกคน นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงรอดนะชิวนะ คือกล่องมันใหญ่นะทุกคนแล้วแบบมันรอดอย่างง่ายอ่ะดูดิ อืม แต่ว่าแลดูเหมือนตอนแรกเราจะให้มันช่วยนะตอนนี้แบบ <laughs> เราช่วยมันแทนแล้วโอเค เออด่านนี้น่าจะปัญหานะทุกคนเพราะมันมีระเบิดนะดูดิอือหือ ระเบิดยังไงก็ได้ไม่ให้เก้าอี้ผมพังพอผมขี้เกียจคุมเยอะนะทุกคน โอเคโอเคโอเค โอเค นี่นี่นี่ โอเค เอ่อต้องกดไปไงวะอ่านี่นี่มา นี่ไงชิวจัดอืม นี่อุ้ยอุ้ยมีเปลี่ยนสีแล้ว กล่องกลายเป็นสีเลยอุ้ยเก้าอี้พัง <laughs> สภาพตัวละคร โอเคทุกคนก็มีประมาณนี้นะผมคิดว่า อ่าบล็อกเนี่ยสามารถพาเราไปถึงเส้นชัยได้อยู่นะเพราะว่ามันเหลือเยอะมากเลยนะเนี่ยบล็อกเนี่ยมันเป็นบล็อกแบบทั้งทั้งอันเนี่ยมันเป็นบล็อกเดียวหมดเลยแล้วถ้าเกิดว่ามันไปถึงด่านหินเนี่ยก็คือชนน่ะน่าจะได้หมดอยู่แต่ว่าไม่น่าจะไม่น่าจะรอทุกคนโอเคก็เดี๋ยวผมฆ่าตัวตายดีกว่าฟึบนี่ฆ่าตัวตายเลยดีกว่าโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะผมก็สำหรับคนไหนที่เข้ามาดูเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะสำหรับคลิปนี้ก็เสียงคีย์บอร์ดดังเหมือนเดิมแล้วก็เสียงไมค์เนี่ยชัดแจ๋วเหมือนเดิมนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปละ บาย